สวัสดีครับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Trust News Podcast ครั้งนี้เรามาพูดถึงกันในส่วนของ เรื่องราวที่กำลังเป็นประเด็น ในซีกโลกฝั่งสงครามรัสเซียยูเครนนะครับ ก็คือ หลังจากที่บรรดาพันธมิตรชาติตะวันตกอนุญาตให้ยูเครนสามารถใช้อาวุธนำวิถีระยะไกลเข้าโจมตีรัสเซียในพื้นที่ที่ลึกเข้าไปในเขตแดนของรัสเซียนะครับทำให้ มีการยิงขีปนาวุธตอบโต้กันนะครับระหว่างยูเครนแล้วก็รัสเซียนะครับซึ่ง สำหรับยูเครนนะครับหลังจากที่ทางสหรัฐอนุมัติให้สามารถใช้ ขีปนาวุธพื้นสู่พื้นนะครับ ATACMS นะครับหรือ ATACMS ที่ทางยูเครนมีใช้งานอยู่นะครับหลังจากที่ทางสหรัฐมอบให้ที่ผ่านมาก็เป็นการใช้งานในระดับที่จำกัดนะครับคือ เป็นระยะยิงไม่กี่ร้อยกิโลเมตรใช้ใน เฉพาะพื้นที่ของประเทศยูเครนเท่านั้นแต่ รุ่นที่ถูกนำมาใช้หลังจากได้รับอนุญาตแล้วเนี่ยก็คือเป็นรุ่นที่มีระยะยิงประมาณ300กิโลเมตรนะครับซึ่งเป็น รุ่นที่มีระยะยิงสูงสุดนะครับ จากที่ได้ใช้ ATACMS รุ่น ที่เป็นหัวรบแบบ M39 บล็อก 1 นะครับ ซึ่งยูเครนได้รับมอบมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ใช้งานตั้งแต่ 17 ตุลาคมปี 2023 17 พฤษภาคมปี 2024 ที่ผ่านมานะครับสหรัฐก็ได้เปลี่ยนนโยบายแล้วก็อนุญาตให้ยูเครนเนี่ยสามารถใช้ ATACMS เข้าโจมตีเป้าหมายทางทหารภายในดินแดนรัสเซียได้ก็ทำให้ทางยูเครนเนี่ยก็เริ่มมีการใช้งานขีปนาวุธพื้นสู่พื้นชนิดนี้ ATACMS ออกแบบโดยบริษัท Link Temco Watch นะครับหรือ LTV ของสหรัฐนะครับต่อมาเนี่ยก็ถูกซื้อกิจการโดย Lockheed Martin แล้วตอนนี้ ผู้ผลิตหลักก็คือ Lockheed Martin นั่นเองครับขีปนาวุธชนิดนี้นะครับเป็นขีปนาวุธที่ขับเคลื่อนด้วยระบบเชื้อเพลิงแข็งนะครับมีความยาว 13 ฟุตนะครับหรือ 4 เมตรเส้นผ่าศูนย์กลางของตัวจรวดมีประมาณ 24 นิ้วนะครับหรือ 610 มม.น้ำหนักของขีปนาวุธทั้งลูกนะครับอยู่ที่ 1,670 กิโลกรัมครับในส่วนของหัวรบที่ติดตั้งนะครับสามารถติดตั้งหัวรบได้หลากหลายชนิดนะครับเช่นหัวรบระเบิดแรงสูงนะครับ M74 ซึ่งเป็นหัวรบเดี่ยวนะครับหรือว่าเป็นหัวรบลูกปลายนะครับ WAU23B นะครับซึ่งมี ขนาดหัวรบหนักประมาณ 214 กิโลนะครับ แล้วก็รุ่นที่เป็นหัวรบเดี่ยว แล้วก็ระยะยิงไกลเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 300 กิโลเมตรนะครับ ATACMS เนี่ยนะครับสามารถใช้กับรถบรรทุกที่ติดตั้งจรวดหลายลำกล้องแบบ M270 MLR ได้นะครับ รวมไปถึงรถบรรทุกติดตั้งระบบจรวดปล่อยหลายลำกล้องรุ่นใหม่ล่าสุดอย่างไฮมาเนี่ยหรือ M142 เนี่ย ก็สามารถใช้จรวด ATACMS ได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยหลังจากที่ยิงจรวดไปแล้วนะครับ จรวดจะทำความเร็วสูงสุดที่ 3 มัคเหนือ 1 กิโลเมตรต่อ 1 วินาทีนะครับ จากนั้นก็จะนำวิถีเข้าสู่เป้าหมายโดยการใช้ระบบ GPS ที่ถูกกำหนดไว้ด้วยตำแหน่งพิกัดดาวเทียมนะครับ โดยลูกจรวดเนี่ยจะบินขึ้นไปสูงสุดที่ความสูงเหนือพื้นโลกประมาณ 50 กิโลเมตร ก่อนที่จะ โค้งตกลงมานะครับสู่เป้าหมาย ระบบ ATACMS เนี่ยครับเมื่อบรรทุกไปกับรถบรรทุกจรวดหลายลำกล้องเนี่ยมันก็จะกลมกลืนนะครับ เพราะว่ามันจะถูกเก็บไว้ในช่องเก็บจรวด ซึ่งสามารถใช้งานร่วมกับจรวดหลายลำกล้องทั่วไปได้ทำให้ไม่อาจจะแยกแยะได้นะครับว่ารถไฮมาหรือว่ารถ MLR คันไหนเนี่ยที่บรรทุกจรวด ATACMS ตัวนี้ไปนะครับ โดยสนนราคาคร่าวๆประมาณ 1.4 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับสำหรับรุ่นที่เป็นหัวรบ M39 นะครับ นี่คือราคาเมื่อปี 2022 นะครับ ถือว่าเป็นขีปนาวุธพื้นสู่พื้นทางยุทธศาสตร์ที่มีราคาค่อนข้างสูงนะครับ แต่ก็ออกแบบมาให้ใช้งานง่าย แล้วก็ใช้งานได้หลากหลาย มีความคล่องตัวสูง เดิมเนี่ยกองทัพยูเครนเนี่ยเอาไปใช้ตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมปี 2023 นะครับ โดยมีการใช้จรวด ATACMS เนี่ยเป็นรุ่นที่เป็นหัวรบเดี่ยวนะครับ แล้วก็หัวรบลูกปลายที่บรรจุระเบิดขนาดเล็กไว้ภายในเนี่ยนะครับ ถูกนำมาใช้งานในสงครามอย่างต่อเนื่องนะครับ จนถึงเดือนมีนาคมปี 2024 นะครับ แต่ก็หลังจากเปลี่ยนนโยบายเนี่ยทำให้ยูเครนสามารถเปิดการยิงในเชิงรุกก็คือยิงเข้าไปใน พื้นที่รัสเซียได้นะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยหลังจากที่ยูเครนเปิดฉากยิงเข้าไปเนี่ยทางรัสเซียก็ตอบโต้กลับนะครับด้วย ขีปนาวุธพื้นสู่พื้นพิสัยไกลที่ตอนแรกเนี่ยชาติตะวันตกคาดกันว่าจะเป็นรุ่นใหม่ของรัสเซียก็คือตัว RS-26 Rubezh นะครับซึ่งเป็นขีปนาวุธ ICBM ที่เป็นขีปนาวุธข้ามทวีปที่มีขีดความสามารถในการติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ด้วยนะครับโดยการยิงขีปนาวุธครั้งนี้เนี่ยทางรัสเซียก็ได้มีการแจ้งเตือนชาติพันธมิตรต่างๆล่วงหน้าผ่านสายด่วนฮอตไลน์เป็นการแจ้งเตือนการใช้ขีปนาวุธล่วงหน้า 30 นาที ซึ่งทุกชาติก็ได้รับเตือนหมดนะครับการยิงครั้งนี้รัสเซียยิงไปที่ไหนแล้วก็ระบุว่าไม่ได้ใช้หัวรบนิวเคลียร์นะครับเป็นการป้องกันชาตินาโต้เข้าใจผิดว่ารัสเซียใช้ขีปนาวุธนิวเคลียร์แล้วจะมีการยิงตอบโต้กันไปมานะครับข้อมูลในช่วงแรกนะครับที่เข้าใจกันว่ารัสเซียยิง ICBM เนี่ยเนื่องจากว่าขีปนาวุธที่ตกลงในพื้นที่ของยูเครนเนี่ยมีลักษณะแบบหัวรบหลายๆหัวรบเนี่ยตกลงมาในพื้นที่พร้อมๆกันนะครับทำให้เข้าใจว่า อาจจะมีการใช้หัวรบย่อยแบบ MIRV นะครับหรือ MIRV นะครับ ซึ่ง จะเป็นหัวรบย่อยๆที่แตกตัวออกมาหลังจาก ขีปนาวุธข้ามทวีปเนี่ย บินลงกลับมาสู่พื้นโลกนะครับหลังจากที่ทะยานออกสู่อวกาศไป แล้วมันก็จะย้อยโค้งตกลงมานะครับ หลังจากที่มีการนำเสนอข่าวออกไปนะครับว่าเป็น ICBM นะครับแต่สุดท้ายทางรัฐบาลสหรัฐนะครับก็ได้ยืนยันขีปนาวุธที่รัสเซียยิงเข้ามาใส่ยูเครนเนี่ยเป็น ขีปนาวุธ IRBM นะครับต่อมาเนี่ยทางประธานาธิบดีปูตินยืนยันว่าการโจมตีตอบโต้ยูเครนในครั้งนี้ ทางรัสเซียได้ใช้ขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่เป็นแบบ IRBM เนี่ยที่ชื่อว่า Oreshnik เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก รุ่นใหม่ของรัสเซียที่ถูกพัฒนาขึ้นไม่ใช่ขีปนาวุธข้ามทวีปหัวรบนิวเคลียร์หรือว่าขีปนาวุธข้ามทวีปแบบที่เข้าใจกันตั้งแต่ตอนแรก Oreshnik เนี่ยเป็นภาษารัสเซียที่แปลว่าต้นเฮอร์เซลนะครับก็เป็น IRBM ของรัสเซียที่มีลักษณะโดดเด่นก็คือความเร็วสูงนะครับมีความเร็วสูงมากกว่า 10 มัคนะครับหรือ 12,300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตามที่กองทัพยูเครนได้ระบุว่าในขีปนาวุธนะครับติดตั้งทั้งหมด 6 หัวรบย่อยนะครับซึ่งพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ขีปนาวุธชิ้นนี้เนี่ยไม่สามารถสกัดกั้นได้โดยง่ายนะครับโดยทาง ซาบรีนาซิงนะครับรองโฆษกกลาโหมหรือเพนตากอนของสหรัฐเนี่ยก็ได้ระบุว่า Oreshnik เนี่ยเป็นขีปนาวุธรูปแบบหนึ่งนะครับในลักษณะกึ่ง ballistic missile นะครับคล้ายๆกับ RS-26 Rubezh ผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกันประเทศของมหาวิทยาลัยออสโลแนะนำว่าอาจจะเป็นการนำขีปนาวุธรุ่นเก่าเอามาปรับปรุงใหม่นะครับโดย มีการเพิ่มเติมส่วนประกอบที่เป็นของใหม่เนี่ยไม่เกินประมาณ 10% นะครับเพื่อที่เอามาใช้ในการรบครั้งนี้ครับโดยต่อมาเนี่ยประธานาธิบดีปูตินเนี่ยก็ได้เน้นย้ำความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ของขีปนาวุธ Oreshnik เนี่ย เมื่อวันที่ 22 ที่ผ่านมานะครับทางรัสเซียจะเริ่มดำเนินการผลิตขีปนาวุธชนิดนี้เนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับสำหรับ Oreshnik เนี่ยครับ ได้รับการยืนยันว่าถูกใช้งานครั้งแรกเนี่ยก็คือวันที่ 21 พฤศจิกายนปี 2024 ที่ผ่านมานี่เองนะครับโดยขีปนาวุธทั้งหมดนะครับถูกนำมาใช้เพื่อโจมตีเมืองเดนิโปนะครับขีปนาวุธเนี่ยถูก ยิงออกมาจากภูมิภาคอัสตราคานนะครับซึ่งเป็นสนามฝึกซ้อมการยิงขีปนาวุธนะครับในรายงานระบุว่าตัว Oreshnik เนี่ยบรรจุหัวรบ MIRV นะครับ MIRV หรือ Multiple Independently Targetable Reentry Vehicle นะครับซึ่งก็คือขีปนาวุธตอนแรกเนี่ยจะยิงขึ้นไปเป็นลูกเดียวนะครับ พอขึ้นสู่อากาศแล้วเริ่มโค้งลงมาสู่โลกเนี่ยหัวรบ หลักเนี่ยก็จะเริ่มแยกตัวออกนะครับจากนั้น ฝาครอบก็จะสลัดออกแล้วก็หัวรบที่เล็กๆที่อยู่ภายในเนี่ยก็จะ ค่อยๆ พุ่งเข้าสู่เป้าหมายด้วยความเร็วสูงนะครับเบื้องต้นก็มีรายงานว่าการใช้ ขีปนาวุธชนิดนี้ก็มีการหวังผลในเรื่องของการแสดงพลังอำนาจทางการเมือง แล้วก็ ขีดความสามารถของทางรัสเซียด้วยนะครับ สิ่งที่ท้าทาย ที่เกิดขึ้น จากเหตุการณ์ครั้งนี้ก็คือ ความสามารถ ที่จะสกัดกั้นขีปนาวุธชนิดนี้เป็นไปได้ยากนะครับ เนื่องจาก ความเร็วที่สูงมากเนี่ย ส่งผลให้การใช้ขีปนาวุธยิงขึ้นสกัดเนี่ย ทำได้ยากอีกทั้ง พอเป็นหัวรบ หลายหัวรบแตกตัวออกมาเนี่ยมันก็ทำให้เป้าที่สกัดเนี่ย เพิ่มขึ้นแล้วก็ความเร็วสูงเนี่ยก็ส่งผลให้ เวลาที่จะสามารถดำเนินการยิงสกัดได้เนี่ยมันน้อยลงด้วยนะครับทำให้สงครามครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่มีการทดลองใช้ขีปนาวุธ Oreshnik นะครับซึ่ง ทางรัสเซียก็ เพิ่งทดลองใช้ได้ไม่นานนะครับแล้วก็ น่าจะมีอยู่จำนวนจำกัดเนี่ยแต่ว่าก็ได้ถูกนำมาใช้แล้วนะครับ ถ้าให้คาดว่าจะยิงเอามายิงกันอย่างต่อเนื่องได้หรือไม่เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ยากเนื่องจากเพิ่งถูกนำมาใช้ได้ไม่นานนะครับยังอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการ เดินสายการผลิตสักระยะนะครับถึงมีใช้เพียงพอนะครับ ขีปนาวุธอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ ถูกพูดถึงกันในช่วงเวลานี้ เนื่องจากเป็นขีปนาวุธที่ทางยูเครนเองก็ใช้ ในการยิงตอบโต้ทางรัสเซียด้วยนะครับในการโจมตีเข้าไปยังเป้าหมายทางทหารที่อยู่ลึกเข้าไปในดินแดนรัสเซีย สำหรับขีปนาวุธชนิดนี้ก็เป็น หนึ่งในขีปนาวุธที่ได้รับความช่วยเหลือจากทางอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับนั่นก็คือ STORMSHADOW หรือ Scalp EG นะครับถ้าจะให้เล่าคร่าวๆนะครับ STORMSHADOW เนี่ย ถือเป็นหนึ่งในขีปนาวุธ ร่อนระยะไกลนะครับที่พัฒนา ร่วมกันระหว่างฝรั่งเศสแล้วก็อังกฤษนะครับแผนการดำเนินงานเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ปี 1994 นะครับโดย บริษัท Matra แล้วก็ British Aerospace นะครับซึ่ง ปัจจุบันนี้ควบรวมกันกลายเป็น MBDA นะครับ โดย STORMSHADOW เนี่ยมันจะเป็นชื่อเรียกของกองทัพอังกฤษนะครับแต่ในฝรั่งเศสเนี่ยจะถูกเรียกว่า Scalp EG นะครับย่อมาจากคำว่าขีปนาวุธครูซอัตโนมัติระยะไกลแบบทั่วไปนั่นเองนะครับซึ่งขีปนาวุธแบบนี้นะครับพัฒนาต่อยอดมาจากขีปนาวุธครูซที่ใช้สำหรับในการทำลายทางวิ่งอาปาเช่ของฝรั่งเศสนะครับเพียงแต่ต่างว่าตัว Scalp EG เนี่ยมันจะเป็นขีปนาวุธที่บรรทุกหัวรบเดี่ยวนะครับไม่ใช่หัวรบดาวกระจายขีปนาวุธชิ้นนี้นะครับออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของกลาโหมฝรั่งเศสนะครับที่ต้องการขีปนาวุธร่อนที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับสามารถใช้โจมตี เรือรบที่อยู่ผิวน้ำได้นะครับรวมไปถึง เรือดำน้ำที่ลอยอยู่บนผิวน้ำนะครับเป้าหมายทางยุทธวิธี หรือเป้าหมายทางทหารระยะไกลด้วยความแม่นยำ ในส่วนของการใช้งานทางเรือเนี่ย มาตั้งแต่ปี 2006 นะครับ แล้วก็ทดลองใช้งานทดลองยิงจริงครั้งแรกในปี 2013 นะครับ แล้วก็ลูกจรวดต้นแบบเนี่ยก็ประสบความสำเร็จในการเข้าสู่เป้าหมายนะครับ ตัวต้นแบบนะครับรุ่นยิงทางเรือเนี่ยก็ใช้งานร่วมกับเรือฟริเกตรุ่นใหม่ ของฝรั่งเศสตั้งแต่ปี 2017 ก็คือเรือพิฆาตชั้นฟลินนะครับซึ่งเป็นเรือฟริเกตแล้วก็ยังติดตั้งบนเรือดำน้ำโจมตีพลังงานนิวเคลียร์บาราคูด้าของฝรั่งเศสด้วยนะครับ แล้วก็ในปี 2017 นี่เองนะครับมีการลงนามในสัญญาร่วมกันเพื่ออัปเกรดในส่วนของขีปนาวุธที่อยู่ในคลังนะครับทั้ง Storm Shadow และ Scalp ของฝรั่งเศสและอังกฤษเนี่ย มาใช้จรวดร่วมกันนะครับก็ คาดว่าจรวดชิ้นนี้จะถูกใช้งานในกองทัพทั้งสองชาติเนี่ยไปจนถึงประมาณปี 2032 นะครับสำหรับลักษณะเฉพาะของตัวจรวด Storm Shadow แล้วก็ Scalp EG นะครับ น้ำหนักและขนาดเนี่ย ตัวลูกจรวดลูกขีปนาวุธเนี่ยจะมีน้ำหนักประมาณ 1.3 ตันนะครับหรือ 2,900 ปอนด์นะครับมาพร้อมกับรุ่นที่เป็นหัวรบเดี่ยวนะครับเป็นหัวรบระเบิดแรงสูง 450 กิโลกรัมนะครับตัวขีปนาวุธมีเส้นผ่าศูนย์กลางลำตัวอยู่ที่ 48 เซนติเมตรหรือ 19 นิ้วนะครับเมื่อกางปีกที่พับไว้นะครับกว้าง 3 เมตรนะครับระยะที่สามารถบินไปได้นะครับก็ ตัว Storm Shadow เนี่ยจะมีเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตนะครับ Micro Turbo TRI 6030 นะครับระยะทำการของจรวดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 250 กิโลเมตรนะครับหรือ 130 ไมล์ทะเล หลังจากปล่อยจากเครื่องบินเนี่ยจรวดก็สามารถติดเครื่องแล้วก็ล่อนเข้าสู่เป้าหมายได้นะทำให้เพิ่มระยะการโจมตีของเครื่องบินขับไล่ในภารกิจโจมตีภาคพื้นดินได้ด้วยนะโดยวิธีการปล่อยนะครับก็สามารถใช้งานร่วมกับเครื่องบินขับไล่ที่มาจากชาติพันธมิตรนาโต้นะครับรวมไปถึงเครื่องบินขับไล่ฝั่งยุโรปนะครับซึ่งประกอบไปด้วย Saab JS 39 Gripen นะครับเครื่องบิน Dassault Mirage 2000 นะครับเครื่องบิน Dassault Rafale นะครับที่ใช้ในกองทัพอากาศฝรั่งเศส แล้วก็กองทัพเรือฝรั่งเศส นอกจากนี้ยังมีในส่วนของเครื่องบินพานาเวียทอร์นาโดของอังกฤษนะครับที่จะเป็นทอร์นาโด GR4 นะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยอังกฤษปลดประจำการทอร์นาโด GR4 ไปแล้วนะครับคงเหลือเครื่องบินที่ใช้งานได้ก็คือ Eurofighter นะครับหรือ EF 2000 ซึ่งอังกฤษแล้วก็เยอรมันมีใช้งานนะครับ ในส่วนของความช่วยเหลือที่ทางฝรั่งเศสและอังกฤษมอบให้กับยูเครนก็คือการมอบ Storm Shadow เนี่ยทางยูเครนก็ ได้นำไป modify นะครับแล้วก็ integrate ระบบขีปนาวุธเนี่ยเข้ากับเครื่องบินโจมตีของตัวเองก็คือ Su-24 Fencer ที่ผลิตในรัสเซียนะครับ เราก็จะเห็นครั้งแรกนะครับที่อาวุธตะวันตกติดตั้งกับ เครื่องบินของรัสเซียนะครับซู 24เนี่ยนะจะสามารถบรรทุก Storm Shadow ไปได้ 2 ลูกนะครับบริเวณไพลอนข้างลำตัวนะครับ นอกจากนี้Storm Shadow เองก็มีแผนที่จะเป็นอาวุธหลักของเครื่องบิน Eurofighter รวมไปถึง F-35 ในอนาคตด้วยนะครับสำหรับในส่วนของหัวรบ Storm Shadow นะครับที่บอกเป็นหัวรบเดี่ยวเนี่ยมีอำนาจในการเจาะทะลุทะลวงบังเกอร์นะครับหรือว่าติดตั้งฟิวส์หน่วงเวลาคือพุ่งเข้าไปเสียบตามอาคารหรือว่าเป้าหมายแล้วเนี่ยมันระเบิดภายหลังนะครับทำให้เหมาะกับการใช้ในการโจมตีศูนย์บัญชาการสนามบินนะครับท่าเรือโรงไฟฟ้า หรือคลังอาวุธคลังแสงที่เก็บกระสุนรวมไปถึงเรือผิวน้ำเรือดำน้ำที่จอดในท่าเรือนะครับ นอกจากนี้ยังสามารถใช้ร่วมกับการโจมตีเป้าหมายที่ตรึงอยู่กับที่อย่างสะพาน หรือเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ที่มีมูลค่าสูงๆอื่นๆได้ด้วยนะครับ ลักษณะการปล่อยนะครับก็คือ ติดตั้งไปกับเครื่องบินนะครับ ระบบนำวิถีเนี่ยจะเป็นแบบยิงแล้วลืมนะครับก็คือจะมีการกำหนดเป้าหมายก่อนล่วงหน้า จากนั้นเมื่อเครื่องบินไปในจุดที่กำหนดก็จะเป็นการปล่อย ให้ขีปนาวุธร่อนไปกับ อากาศนะครับ เพื่อเข้าสู่เป้าหมายด้วยตัวเองนะครับ โดยเมื่อปล่อยไปแล้วเนี่ยไม่สามารถ ควบคุมหรือสั่งให้ทำลายตัวเองได้นะครับ แล้วก็ ไม่สามารถอัปเดตเป้าหมายใหม่ ระหว่างที่ปล่อยไปได้ด้วยนะครับ ทำให้การใช้งานเนี่ย การกำหนดเป้าหมายจาก ภาคพื้นดินเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากนะครับ ต้องกำหนดเป้าหมายให้ถูกต้องนะครับ โดยขีปนาวุธเหล่านี้นะครับ เมื่อปล่อยไปแล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่เป้าหมายด้วยการนำวิถีผ่าน ระบบ GPS นะครับ ที่กำหนด พิกัดด้วยดาวเทียม ขีปนาวุธจะร่อน ไปในระดับต่ำนะครับลัดเลาะไปตามภูมิประเทศเพื่อไปยังเป้าหมาย จากนั้น ขีปนาวุธก็จะบิน ขึ้นนะครับ เพื่อ กำหนดเป้าหมายครั้งสุดท้ายแล้วก็พุ่ง ดิ่งลงเพื่อเจาะทะลุนะครับ เข้าไปยังเป้าหมายที่ เก็บภาพไว้ด้วยกล้องอินฟราเรดนะครับ เรียกได้ว่าอาวุธ ตัว Storm Shadow เนี่ย วิธีการไปก็คือพอมากับเครื่องบิน ติดไปกับเครื่องบินแล้วนะครับ พอปล่อยลงไปแล้วเนี่ยขีปนาวุธก็จะกางปีกก็ร่อนไปสู่เป้าหมาย จากนั้นก็จะบินลัดเลาะภูมิประเทศนะครับ มีเขาก็เลาะไปตามไต่เขา บินเลียบพื้นไปเรื่อยจนกระทั่งเข้าใกล้สู่เป้าหมาย ขีปนาวุธก็จะทำการบินขึ้นนะครับ แล้วก็ปักหัวลงนะครับ เพื่อ ใช้กล้องอินฟราเรดเนี่ยจับภาพเป้าหมายสุดท้ายก่อนที่จะพุ่งดิ่งลงไปเพื่อทำลายเป้าหมายนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการทำงานง่ายๆของในส่วนของขีปนาวุธ STORMSHADOW นะครับ ซึ่งทางรัสเซียเองก็ออกมาบอกว่าเขาสามารถยิงสกัด STORMSHADOW ที่ยูเครนปล่อยไปได้เช่นกันนะครับ ถือว่าสงครามนี้ก็เป็นการแลกหมัดกันนะครับระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครน เราก็ยังไม่รู้ว่าหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายเปิดหน้าใช้อาวุธพิสัยไกลเข้าโจมตีใส่กันแล้วเนี่ยความเสียหายจะขยายวงมากเพียงใดนะครับ รวมไปถึงความรุนแรงของสงครามเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่อื่นๆที่ไม่ใช่เป็นในส่วนของพื้นที่แนวหน้าที่เป็นแนวรบนี้ก็น่าห่วงว่าการโจมตีถูกกำหนดเป้าหมายให้โจมตีลึกขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็น่าจะมีความเสียหายเกิดขึ้นมากพอสมควรนะครับ ซึ่งต้องจับตาดูกันต่อว่าหลังจากนี้จะมีการใช้อาวุธร้ายแรงอะไรเข้ามาในสงครามนี้อีกบ้างนะครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างอาวุธของรัสเซียกับยูเครนแล้วเนี่ยพิสัยปฏิบัติการของอาวุธยูเครนเนี่ยก็ยังถือว่าสั้นกว่าฝั่งรัสเซียมากนะครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ยขีปนาวุธของฝั่งยูเครนเนี่ยก็จะยังมีพิสัยปฏิบัติการอยู่ที่ประมาณ 300 กิโลเมตรในขณะที่ฝั่งรัสเซียเนี่ยมีขีปนาวุธที่มีพิสัยไกลมากกว่า แล้วก็ตอนนี้เริ่มมีขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกความเร็วสูงเข้ามาใช้งานแล้วเนี่ยบางจุดเนี่ยสามารถเลยเข้าไปถึงใกล้ชายแดนโปแลนด์เลยทีเดียวนะครับ ก็อันนี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันว่าการโจมตีในแนวลึกพื้นที่ที่ลึกเข้าไปในของแต่ละฝ่ายเนี่ยจะสร้างความเสียหายมากน้อยเพียงใดนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพอดแคสต์ของ Trust News มาถึงตรงนี้ครับ ถ้าชอบก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับ ถ้ามีความคิดเห็นอะไรก็สามารถเสนอแนะเข้ามาได้นะครับ เรายินดีรับฟังในทุกความคิดเห็นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับ ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ